และนี่คือหมวดคำถามข้อที่ห้าครับ เทพเจ้าหรือการบิน
เอาเทพเจ้าค่ะ
เทพเจ้าเทพเจ้าค่ะ
เลือกเทพเจ้านะครับสามตัวเลือกในหมวดของเทพเจ้าได้แก่ ฮก ลก หรือซิ่ว
โลกลกซิ่ว
เอาละครับ ชื่อนี้คงคุ้นหูกันเป็นอย่างดีไปดูคำถามข้อที่ห้ากันเลยครับ ข้อมูลจากสนุก ดอท คอม เทพเจ้าของจีนองค์ใดเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท หกสิบ วินาทีเชิญครับ
วันนี้เราไม่มั่นใจเลยนะ
เทพเจ้า แม่ว่า
อันนั้นใช่ไหม
หมดเวลาครับ กลับเข้าประจำที่
แม่ก็ไม่มั่นใจแต่แม่ว่าเหมือนฮกกับลกเนี่ย แม่เคยไปดูที่นี่ไงศาลเจ้าพ่อหลัก
คุณแม่พูดว่าอะไรนะครับบอกว่าฮกลกซิ่วนี่มีความหมายอะไรบ้างนะครับ
เทพเจ้าที่มีอายุยืนแล้วก็ร่ำรวยอะไรเคยไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเหมือนกันค่ะพอดีแล้ว
อ่า อ๋อ มี
มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่สุพรรณค่ะแม่ชอบไปไหว้
อ๋อแล้วครับคุณแม่ไปไหว้
แต่ทีนี้ไม่ค่อยได้สังเกตตรงนี้ไงคะไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองอ่ะมั่นใจเจ้าพ่อหลักเมืองก็ไม่ค่อยได้ดูเขา
นะครับ อืม ก็เลยแบ่งมาที่ฮกแปดหมื่นนะครับลก
ใช่
อีกแปดหมื่นไม่คิดว่าเป็นซิ่ว
แม่ของมั่นใจว่าต้องเป็นสองอันนะคะเชื่อแม่ดี
แต่คิดว่าสองอย่าง
อืม ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
ก็ดีแล้ว เดี๋ยว
มันไม่ใช่นะ แม่มั่นใจ
ไม่ใช่หกนะครับ จะได้เล่นในข้อที่หกหรือไม่ หรือจะหยุดอยู่เพียงข้อนี้มาลุ้นคำตอบกันเลยครับ
ยู ลบ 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 ลบ
แปดหมื่น บาทตกลงไปแล้วครับคำตอบที่ถูกต้องคือซิ่ว นะครับคือเทพเจ้าที่มีความหมายถึงอายุที่ยืนยาว
อ๋อ
นะครับถ้าจำได้ลองนึกภาพนะครับ คนที่มีเครายาวๆสีขาวถือไม้เท้าฮกเนี่ยมีความหมายถึงโชคลาภ
วันนั้นแล้วมี อืมหนูว่า
ค่ะ
นะครับ
เหมือนเงินทอง
ลกคือร่ำรวย
หาไหม
อ่ะ
พูดถูก
วันนี้ยังมาถึงข้อที่ห้าได้ก็ถือว่าโอ้โหใช้ความสามารถได้ไม่เลวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง เรียกว่าอยากแจกเลยนะครับกับช่วงพิเศษของ เอาละครับสัญญาณนี้มาแล้วนะครับโอ้โหสัญญาณเรียกว่าอยากแจกเลยนะครับกับช่วงพิเศษของเรา The Money Drop Thailand Fast Track นะครับจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
คุณปุ๋มพรลวิน อนันต์เกษมสกุล คุณเกรซ กิชนันท์ กลิ่นทะ
ข้อสองตัวเลือกเพื่อเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับ
ถ้าได้จะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเป็นของขวัญให้ลูกค่ะ
ของขวัญให้ลูกโอ้โหเป็นคุณแม่เอาแล้วไม่แบ่งคุณเกรซหน่อยฮะ
ให้สองพัน
ให้ สองพัน นะฮะเป็นค่าน้ำมันมานะฮะเอาล่ะครับยังไงก็ขอให้ได้แล้วกันนะฮะ
เป็นค่าน้ำมันครับ ครับ
ง่ายๆเลยกติกาหนึ่งคำถามสองตัวเลือกนะครับเพื่อเงิน หนึ่งหมื่น บาทขอให้คุณทั้งสองคนโชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มเล่น The Money Drop Thailand Fast Track ครับ และนี่คือหมวดคำถามในช่วง Fast Track ครับ ช้างหรือชื่อ
ชื่อครับ
ชื่อ
เลือกหมวดชื่อนะครับมาดูสองตัวเลือกในหมวดนี้ได้แก่ อัลเบิร์ต หรือโรเบิร์ต เอ๊ะสองชื่อนี้ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับใครอย่างไร มาดูคำถามในช่วง Fast Track ของคุณกันเลยครับ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร หนึ่งหมื่น บาท หกสิบ วินาทีเชิญครับ
น่าจะรู้
จำที่ครับ คุณสองคนนี้ใครมั่นใจกว่ากันถึงวางที่โรเบิร์ต
ปุ๋มค่ะ
คุณปุ๋มมั่นใจทำไมครับทำไมถึงคิดว่าเป็นโรเบิร์ต
ค่ะ จริงเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดอยู่ แต่ว่า
เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดด้วย
<laughs> แต่ตอนนี้ตื่นเต้น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดออกตัวแรงนี่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวคุณจะคุณจะแย่นะคุณเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดด้วย
ใช่ค่ะ
และเลือกโรเบิร์ตวางไว้แล้วครับ หนึ่งหมื่น บาทจะ ได้กลับบ้านหรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ ผิดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทตกลงไปแล้วชื่อภาษาอังกฤษของพี่เบิร์ตคืออัลเบิร์ตแม็กอินไตนะครับพี่เบิร์ตเป็นลูกคนที่เก้าในจำนวนสิบคนนะครับโอ้โห ออกตัวแรงเป็นไงฮะ ตอนนี้เงียบเลยคุณปุ๋ม
พี่เบิร์ดขอโทษนะคะ
ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้ คุณปุ๋มดูเหมือนจะหมด ท่านผู้ชมครับถ้าอยากสมัครมานะครับในช่วงของ The Money Drop
อ๋อมสกาวใจและเออาทิตย์สำเร็จ
ปีที่
ไปปีที่แล้ว
อ่า
แล้ว
ครับ
นะครับ
คริสต์มาสค่ะเออค่ะแล้วก็
เดินเข้าไปสัมผัสใกล้ๆได้เลยครับสองล้านบาทนี้สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไม่ใช่สบู่นั่นเงิน นะฮะโอ้โหเหมือนแหม
กลับบ้านกับแม่นะลูกเอ้ย
โอ้โหนี่ มีเคล็ดด้วยมีเคล็ดถือเคล็ดด้วยเอาละครับเข้าใจกติกากันเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ขอให้ได้เงินนี้ไปนะ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับเป็นทุนการศึกษาลูก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าเข้าใจกติกาดีแล้วนะครับเริ่มเล่น The Money Drop Thailand และนี่คือหมวดคำถามข้อที่หนึ่งครับ ดอกไม้หรือขนม
เราทั้งคู่เนี่ยเป็นคนชอบทานขนมด้วยค่ะ
อ่า
ดอกไม้ก็ก็ชอบชอบต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอาดอกไม้แล้วกัน
ดอกไม้เอาดอกไม้แล้วกันค่ะ
อ่า เลือกหมวดดอกไม้นะครับมาดูกันครับว่าสี่ตัวเลือกในหมวดนี้มีอะไรบ้าง นางพญาเสือโคร่ง หางนกยูง ราชาวดี ปักษาสวรรค์ชื่อยาก
อ๋อ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
รู้จักดอกไม้สี่ประเภทนี้
รู้จักค่ะ
อ่าล่ะครับ
แต่ปักษาสวรรค์เนี่ยไม่รู้จักอ่ะอืม
ภาษาไม่รู้จักรู้จักสามอย่าง
รู้จักสามอย่างนะครับและนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังฮะ
อ๋อค่ะยัง
ข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ซากุระเมืองไทยหมายถึงดอกไม้ชนิดใดหกสิบวินาทีสองล้านบาทเชิญครับ
โอ้โห
เอาเลย
วินาทีนะครับคุณมีโอกาสวางได้สามช่องนะครับ
โอ้โห
ต้องวางให้หมดนะครับ โอ้โหตอนนี้ทุ่มไปข้อเดียวเลยนะครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับหยุดเวลาไหมครับ
มั่นใจมั่นใจ
หยุดครับ
หยุดค่ะ
หยุดเวลาครับ นี่แสดงว่ามั่นใจมากเลยนี่
มั่นใจ
มั่นใจครับนี่มั่นใจจริงครับ
ไม่คิดว่าเป็นข้ออื่นเลยฮะหางนกยูงราชาวดี
ถ้าเป็นซากุระเนี่ยซากุระคือของญี่ปุ่นเนี่ย
อัน
ฮะ
เขาดอกเขาจะเป็นสีชมพู
ครับ
ชมพู แต่อันเนี้ยไม่รู้จัก
น่าจะไม่ใช่อันเนี้ย ไม่รู้จักแต่ไม่น่าจะใช่
แต่ไม่น่าจะใช่เพราะว่านางพญาเสือโคร่งเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
ไม่น่าใช่แน่ๆละ แล้วบานเต็มต้น
สีชมพูทั้งหมด ใช
อ่าล่ะครั่บโอ้โหนี่อธิบายกันอย่างละเอียดขนาดนี้โอ้โหถ้าผิดนี่แย่แล้วนะ
ค่ะ
ก็ผิดเขินเลย
ถ้าผิดก็ แย่จัง
อ่าจะได้เล่นข้อที่สองหรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ เข้าไปใกล้ๆเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่
นางพญาเสือโคร่งถูกต้องครับกลับเข้าประจำที่ได้เลย รักษาไว้ได้สองล้านบาทเต็มๆนะครับไม่มีตกลงไปเลยถูกต้องนะครับนางพญาเสือโคร่งนะครับก็
ครับผม
ค่ะ
ออกดอกช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถูกต้องเลยที่คุณพูดอธิบายมานั้นเป๊ะทุกอย่างนะฮะข้อนี้นี่เข้าทางจริงๆเลือกหมวดได้ถูกต้อง
ครับผม
นะครับรักษาไว้ได้สองล้านบาทผ่านไปข้อแรกเท่านั้นเข้าสู่ข้อที่สองแล้วอยากจะให้คุณสองคนได้พักหายใจสักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเล่นข้อที่สองต่อในช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ
อืม อ่า
ครับเข้าสู่ The Money Drop Thailand นะครับอยู่กับคุณเอและคุณอ๋อมนะครับเข้าสู่ข้อที่สองแล้วนะครับสองล้านบาทยังอยู่เต็มๆนะครับไม่หล่นไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูหมวดคำถามข้อที่สองกันเลยครับ เงินหรือบ้าน
เอาเรื่องบ้านแล้วกันครับอ่ะ
อืม
เรื่องบ้านนะครับเอาละครับเลือกมาแล้วนะครับในหมวดของบ้านสี่ตัวเลือกในหมวดนี้ได้แก่
เรื่องบ้านแล้วกันครับ
บ้านมนังคศิลา บ้านพิษณุโลก บ้านสุโขทัย บ้านสี่เสาเทเวศ คุ้นชื่อสี่บ้านนี้ไหมครับ
คุณชื่อทั้งสี่เลยค่ะ
คุณครับคุณครับ
อ่าแล้วถ้าคุ้นแบบนี้นะครับไปดูคำถามข้อที่สองกันเลยครับ บ้านพักประจำตำแหน่งของนายก
โอ้โห
อืม
รัฐมนตรีมีชื่อว่าอะไรหกสิบวินาทีสองล้านบาทเชิญครับ
คุ้นๆอ่ะ
เฉลี่ยได้นะ
เออ ได้ไหม เร็วๆอันนี้เอาพอแล้วเหรอ
พอละ
ฮะพอแล้วเหรอ
พอละ
อันนู้นน่ะ
นี่อ่ะ
อ่ะ อันนี้หน่อยนะ มึงนึงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปที่คุณไม่ยกเลยอ่ะ
หมดเวลาครับ
งง แต่อันเนี้ยไม่น่าใช่หรอก
เอาละครับ
เออนั่นเป็นไรปะเริ่มสับสน
เกิดความสับสนเกิดขึ้นนะครับมาดูครับว่าวางไว้เท่าไหร่บ้างครับ สองแสนสี่หมื่น บาทอยู่ที่บ้านมนังคศิลานะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับอยู่ที่บ้านพิษณุโลกนะครับที่เหลือนะครับ บ้านสี่เสาเทเวศ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเกิดอะไรขึ้น
เกิดลังเลเหรอ
ลังเลครับตอนแรกคือคือคือคุ้น คุ้นชื่อนี้ ยังคิดติดอยู่ในหัวเลยเนี่ยรู้ผิดไหมเนี่ย
มั่นใจไหม
อะไม่รู้ว่า
มั่นใจ
แต่บ้านพิษณุโลกมันคืออะไร
ไม่เอาไม่งง เอ็น
สองแสนสี่หมื่น บาทตกลงไปแล้วครับไม่ใช่บ้านมนังคศิลานะครับจะได้เล่นข้อที่สามหรือไม่มาลุ้นเฉลยกันเลยครับ คำตอบที่ถูกต้องคือบ้านพิษณุโลกสี่แสนแปดหมื่น
เออ
บาทเป็นของคุณเก็บมาวางไว้ที่เดิมได้เลยครับ บ้านสี่เสาเทเวศปัจจุบันเป็นบ้าน